โพสต์แปลก กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์ที่บรรดาขาเมาส์และชาวเน็ตต่างก็พากันจับตามองสำหรับชีวิตรักของคู่สามีภรรยาคนบันเทิงกระต่ายพรรณนิภาและครูไพบูลย์แสงเดือน ทั้งนี้ก็เพราะไม่เพียงแต่ช่วงที่ผ่านมาแฟนๆ จะไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นภาพถ่ายร่วมเฟรมของทั้งสองคนขณะอวดความหวานเสิร์ฟโหมดคลั่งรักเหมือนแต่ก่อนแล้ว บนพื้นที่โซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งอินสตาแกรมและ Facebook ของกระต่ายกับครูไพบูลย์ก็ยังมีการเคลื่อนไหวผ่านโพสต์ภาพถ่าย รวมถึงแคปชั่นที่ชวนกระตุ้นต่อมเอ็กอยู่บ่อยครั้งเลยด้วย ไม่ว่าจะเป็นการที่ฝ่ายชายได้เปลี่ยนภาพปกบน Facebook ไพบูลย์แสงเดือน จั่วจ้าเป็นภาพถ่ายครอบครัวพ่อแม่ลูก พร้อมหน้าต้อนรับวันปีใหม่ 1 มกราคม 2567 ด้วยการแบ่งออกปันโมเมนต์ความสุขก่อน ที่ในอีกไม่กี่วันถัดมาภาพปกดังกล่าว จะถูกเปลี่ยนเป็นภาพของเจ้าตัวกับเพื่อนๆสมัยเรียนย้อนชีวิตวันวานสมัยวัยรุ่น นอกจากนั้นแล้วล่าสุด บนช่องทางสตอรี่ก็ยังได้แชร์ภาพถ่ายตัวเองขณะเข้ายิมออกกำลังกาย พร้อมกับระบุแคปชั่นคล้ายคนกำลังตัดพ้อ คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด และปิดท้ายด้วยสัญลักษณ์กาอีโมจิชู2นิ้วให้กำลังใจตัวเอง ขณะเดียวกันทางด้านกระต่ายพรรณนิภาก็มีหลากหลายแคปชั่น บน Instagram KRATAIPHANNIPHA ของเจ้าตัวเช่นกันที่ชวนให้หลายคนสงสัยไม่ว่าจะเป็นอายอกหัก และเมื่อหัวใจคุณแตกสลายสมองคุณจะเริ่มทำงาน โดยทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดเดาของบรรดาชาวเน็ตที่รู้สึกเป็นห่วง และพร้อมส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่อย่างล้นหลามในทุกๆ ช่องทาง ซึ่งข้อเท็จจริงทั้งหมดจะเป็นเช่นไรนั้น เราคงทำได้แค่รอเวลาให้กระต่าย และครูไพบูลย์ออกมาชี้แจงเพื่อไขข้อข้องใจด้วยตัวเอง